สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ผ่านทางจอ DLTV นะคะทางไกลนะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่องของสิ่งมีชีวิต
นะคะให้นักเรียนได้เลือกฟังนะคะ แล้วข้างหลังแผ่นป้ายนั้นจะมีรูปนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องทายว่าเมื่อนักเรียนเปิดแผ่นป้ายมาแล้วรูปที่อยู่ข้างหลังแผ่นป้ายนี้คือรูปอะไรค่ะนักเรียน นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนเลือกป้ายเลยค่ะว่านักเรียนอยากเปิดหมายเลขอะไรเป็นอันดับแรกค่ะ
นักเรียนปลายทางตอบดังๆนะคะ เลขไหนที่นักเรียนต้องการดูซิตรงกับทาง
น้องๆช่วยกัน
ต้นทางเปล่า
หมายเลขอะไรดีนะ มาแล้วนะคะ
ทายสิคะสิ่งมีชีวิตที่เห็นนักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ
ตอบนะคะนักเรียนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตอบเลยค่ะอะไรคะ อะไรคะ กบเหรอ
เห็นเป็นขาแล้ว
คิดว่าอะไรคะ กบเหรอ
ตอนนี้ครูตาคำตอบแล้ว
เหมือนใช่ไหมคะ ใครถูกบ้างตบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะเรามาแยกจำแนกของสิ่งมีชีวิตนะคะวันนี้เราจะมาจำแนกสิ่งมีชีวิตว่าเราจะแยกจำแนกออกมาเป็นกี่กลุ่มเดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำในใบงานจากที่นักเรียนเรียนมานักเรียนก็มาทำใบงานเพื่อแยกประเภทนะคะ กดเลยลูก ค่ะ ในเราจะสรุปได้ว่าการเคลื่อนที่กับการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ร่วมกัน สร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ไม่ได้คือต้นอะไรคะ ต้นอะไรบ้างกุหลาบอะไรคะ ข้าวและอะไรอีก ปงรงนะคะสร้างอาหารเองไม่ได้และเคลื่อนที่ได้ คืออะไรเรานี่แหละคืออะไรคะ คนอะไรอีก หมา งู
กบ ไก่ปู
สร้างอาหารเองไม่ได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือ
เห็ดกับ
เห็ด ลาค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปแล้วว่า สิ่งชีวิตสามารถจำแนกได้หลายๆอย่างนะคะต้องขอบคุณอะไรลูก ขอบคุณ DLT